แม่รู้หรือเปล่า ว่าลูกกินข้าวกับเกลือพริกผง นี่ เรามาเลือกเอาลำอ้อยกันเถอะ อ้อยลำไหนพอเอาแล้ว เนี่ยสุพรรณบุรีห้าศูนย์พอเอาแล้ว อันไหนไม่พอเอาก็เหยียบลงพื้นไว้ก่อน เพื่อนนะ เราจะมาดูกล้วย อ้อยด้วยเออกล้วยเป็นอยู่เนาะโอ้โห อ้าวมีอยู่เนาะ เครือใหญ่ด้วยพี่เพื่อนสองเครือด้วย นั่นเครือหนึ่ง นู่นเครือหนึ่งโอ้มีสองเครือ โอ้มันต้องไปหาเอามีดมาตัดปลีเนาะวันหลังก่อน ดูซิว่า ผลผลิตของเรานี่มันได้เยอะนะเนี่ย ดูสิเพื่อน หน่อกล้วยไหมปลูกเราปลูกหน่อเดียวเอง ตอนนี้มันแตกออกมาตั้งหนึ่งสองสามสี่หน่อ <laughs> ให้ชมว่า มันเครือใหญ่สวยงามอยู่นะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเนาะ นั่นนะมันบัง ใบมันบังนี่ไงอันนึง ก็มีสองเครือนะ เออมีสองเครือ เออนึกว่าไม่เป็น <laughs> ปลูกกล้วยในในนา เรานึกว่าไม่เป็นนะมาค่อยมาดูนะโอ้โห พอน้ำงวดลงเนาะ น้ำงวดลง ก็ถือว่าดีอยู่นะเพื่อน เราปลูกอ้อยไว้เผื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อนคะ ปลูกไว้เพื่อไม่ให้หญ้ามันเกิดไง ถ้าปลูกอ้อยไว้หญ้ามันก็ไม่เกิด อืม เห็นไหมคะเพื่อนคะ งามมากเลยอ่ะ อันนี้ตอนน้ำน้ำเยอะมันก็ท่วมแถวนี้เนาะตอนนี้น้ำมันไม่มีแล้ว เราก็เลยแวะมาดู เอ่อแปลว่างามมากเลยมันพอเอาหมดแล้วล่ะ ว่าเราจะเอาไปทำน้ำอ้อยสด มันเป็นอ้อยพันน้ำนะเพื่อนนะ ส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์ สำหรับคั้นน้ำอ่ะ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี ห้าศูนย์ แต่มันงามงามเพื่อน มันงามมากเลย <coughs> <coughs> อ้อยตอสอง ปีที่สองอ่ะ มันจะงามกว่าปีแรก เราก็มาสาง สางเขาเรียกสางกอ เออ ก็ได้ส่วนหนึ่ง สางกอออก เลือกเอาลำที่พอเอาอ่ะ ไว้ลำที่มันไม่น่าเอาแล้วก็เอาตัดลงเป็นอาหารของหอย นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนคะ เราปลูกเอาไว้ คลุมหญ้า เพราะว่าถ้าไม่ปลูกไว้คลุมหญ้ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนนะ หญ้ามันเยอะ แต่หญ้าอันนี้ก็มีประโยชน์นะเพื่อนนะ เนี่ย เนี่ยหญ้าอันนี้เขาเรียกหญ้าหวาย มีประโยชน์ดีเหมือนกัน หัวของเขาต้นของเขามันจะออกรสจืดเย็น แก้ร้อนใน แก้ร้อนเกิน บางคนเขาไม่สบายเขาร้อนเกิน มี มีแผลในปากไม่สบายอย่างนี้เขาจะเอาขุดเอาหัวมันไปต้ม ล้างล้างแล้วก็ต้มดื่มน้ำ มันจะมีสรรพคุณคล้ายๆกับรากหญ้าคาเพื่อน เป็นยาแก้ไข้นะเพื่อนนะเออทุกอย่างมันก็มีประโยชน์หมดแหละ ถ้าเรารู้จักเอาไปใช้นะเพื่อนนะ มีประโยชน์ทั้งนั้น